พอดีมากินข้าว
ครั้งที่แล้วเหมือนเยอะกว่านี้นะ
ที่ร้านร้านอะไรนะ
ครั้งที่แล้วชุดใหญ่เลยปะ
ชุดนี้แหละ
โคโค่แอนพาย
อันนี้คืออะไร
เออเขาบอกว่าช่วงนี้ร้อน
เอ่อโคโค่แอนไทอะไรก็ไม่รู้หลานเขาบอกวิวมันสวยดีเขาก็เลยมานั่งกินกัน
เริ่มร้อนกินได้
ข้าวก็อร่อยนะ กินหมดแล้วเพิ่งนึกได้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไม่ได้กดวิดีโอ
เขาบอกว่าไส้กรอกเยอะกว่า เมื่อก่อนมีอะไรไม่รู้หนู
ขนมเขา
ต้องไปสืบดูแต่ว่าหนูสั่งเค้กเพิ่มไปครั้งที่แล้วไงที่กินแล้วมัน
นี่หลานหลาน หลานหลาน กินข้าว
แต่ว่าหนูถึงไม่สั่งก็งง
ข้าวเขาอร่อยดีนะ
อืม
รีวิวเขา
เขาบอกว่าวันนั้นก็เยอะอยู่นะ
สวย
อืม อะไรอ่ะ
ให้ถูกอยู่นะ อย่าลืมนะ รีวิวด้วยนะ
ค่ะ
เอาสุกัญญา
ฮะ
แหม่เนียนเลยนะ โต๊ะไม่หมดไปเตรียมนั่งโต๊ะไม่ต่อเลยนะ
อ่าเนี่ยสถานที่น้องๆเขาเล่นกัน ที่ถ่ายรูปสวยๆค่ะ
หัวใหญ่กว่าเขาหมดอ่ะ
แล้วชามแล้วชามมันอยู่ไหมไม่อยู่
อ่ะ
ต้องขอเขาเพิ่ม
คือ
อะไรหล่น
ไม่ใช่ค่ะสองคนน้อย
เอาอะไรหล่น
นะ
อะไรหล่น
เอาแก้วธรรมดาของเราด้วย
นานๆเขา
ที่แปดแล้ว
เด็กเล่น มีสถานที่สวยๆให้ไว้ถ่ายรูปนะจ๊ะ นี่เห็นไหมวิว น่ารักดี ร้านเขาโอเคกับข้าวก็คงอร่อยนะ สั่งอาหารตามสั่งอร่อยดี ใช้คนละครึ่งได้ด้วย เห็นไหมคะ หลานหลาน หลานหลานเดี๋ยวเดินเข้าไปอีกนิดหนึ่งซูมใกล้ๆ
นายพอจะมีตังค์ไหมเนี่ย
ข้าวกินหมดแล้วค่ะ เป็นข้าวผัดข้าวผัดกะเพราอาหารตามสั่งทั่วไปแต่ก็อร่อยอยู่ นี่คนถ่ายก็มา เดี๋ยวดูคนถ่ายหน่อยก็ได้ปึ๊บ นี่ค่ะ หลานๆเล่น สถานที่มันสวยดีนะ ร้านเขาเล็กๆน่ารักหน่อย ชื่อร้านอะไรอ่ะ ร้านอะร้านอะไรนะ อร่อยอยู่
หายไป
ว้าว
ไปคนโพสนะมันเป็นคนเลย
ไม่เบื่อจะสีเหมือนกันหน้าดูกว่าเยอะ
อันน้องเขาเอา เอาข้าวผัดกะเพราเขาอันนี้ของเกดเหรอ อร่อยอยู่นะ
แบ่งกันนะขอหน่อยดิ
ไม่เอาพอแล้วอิ่มด้วย
นี่ก็เยอะอยู่นะ
เยอะมาก โอ้ยน่ากินนะเห็นไหมข้าวผัดเขา ไปเอาถ่ายแล้วลูกถ่ายแล้ว
นครน้อยแก
แก้วหนึ่งนะฝาก
โอเค นี่ไงน้ำขิง น้ำผัดเอาไหม
ถามแรมด้วยมั้ย
เอาให้เอาให้โรงแรมกันแล้วก่อนนะ
แรมเอาข้าวผัดกะเพราหน่อยมั้ยเยอะอยู่นะ ผัดกะเพรา
น้ำผัดเอาไหม
ก็ผ่อนอิ่มแล้วไม่ไหว
แบงมากับแรมได้หนู
เยอะด้วยแบ่งก็กินก็โก้กิ่งเผ็ดแต่อร่อย ถ้าจะแบ่งก็ต้องแบ่งเลยแค่นู้นนะ วิวเขาเยอะแต่พี่ก็จะถ่ายแต่มุมของ ของลูกหลานเนี่ยเห็นไหมเขาเล่นต้นมงต้นไม้สวยวิวสวยค่ะวิวสวยถ่ายรูปกันได้ด้วยร้านเล็กๆแต่น่ารัก นะ ร้านก็ชื่ออะไรนะ ต้องถามหลานอีกแล้ว นึกชื่อไม่ออก เนี่ยน้ำปลาพริกอะหนูหนูน้ำปลาพริกอร่อยอยู่
ร้อนมาอีกแล้ว
ช้อนเยอะ เจ้าก่อนหนูมีอะ โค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 โลมา
ข้างล่างคืออะไรแอปเปิล
สาลี เอาแอปเปิ้ล
อาร์ตน่ากินไหม
ผัดกะเพราอร่อยอยู่นะอร่อย
ใช่
เนี่ยน้ำปลาพริกยังไม่ได้ตักเลย อร่อยไหม
อะไรไหม
นะเดี๋ยวน้องขึ้นไปกินนะ
ฮะ
หวา
อะไรฝา
คน
อ๋อ
อะไรไม่ได้นะค่อยๆจิบนะ
หลานๆน้องๆมากินกัน
มันชาเชอรี่ไงคะ
วันที่หนึ่งปีใหม่ค่ะ มกราสองห้าหกสี่นะคะของปีใหม่มากินร้านอาหารกัน มาเที่ยวมานั่งเล่นกันช่วงนี้มันโควิดด้วยก็ห่างๆกันกินกับญาติๆนะคะเขาบอกแล้วให้กินกับญาติๆช่วงโควิดไง นะคะร้านน่ารักมากแค่นี้ก่อนนะคะพื้นที่เต็มห้านาทีด้วยนะคะ